สวัสดีค่ะเรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องต้นแบบที่ดีเกิดจากครูค่ะ ดิฉันนางสาว Lacksika เขียวอำรหัส ศูนย์สี่ห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวสติกรนุชารหัส ศูนย์สามแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวปาราจรีราชฤทธิ์รหัสนักศึกษา ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสาดอรุณรหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาวคุณธิดากิติรักษ์รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญพรเยือนเกิดรหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิญญามุตุศรีรหัส ศูนย์สี่หก ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภการสำริดรหัส ศูนย์สามหก ค่ะ
ต้นแบบที่ดีเกิดจากครูนะคะ หนึ่ง ครูคนใดที่หวังผลประโยชน์นะคะ เพลิดเพลินไปกับอำนาจลืมหน้าที่ของตนไอสุดท้ายก็จะทำลายความเป็นครูจนหมดสิ้นนะคะ ดิฉันได้สื่อถึงเงินที่รายล้อมไปด้วยครูค่ะ
ภาพที่สองนะคะ ครูที่มีจรรยาบรรณที่ดี มีจิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันได้วาดภาพครูคนหนึ่งกับนักเรียนคนหนึ่งค่ะ นักเรียนคนนั้นได้สวมใส่รองเท้าที่ขาดค่ะ ครูเห็นครูจึงซื้อรองเท้าคู่ใหม่มาให้ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อที่สามนะคะ ครูควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ค่ะ ดิฉันว่าเป็นการที่การไหว้ค่ะ ครูเนี่ยจะไหว้ ให้นักเรียนเห็นแล้วก็นักเรียนทำตามโดยที่ไม่มีใครบอกค่ะ
ภาพที่สี่นะคะ ครูควรหมั่นหาความรู้อยู่เสมอเพื่อจะถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ ดิฉันได้สื่อภาพนี้โดยการครูสอนกำลังสอนนักเรียนอยู่อยู่ในห้องเรียนค่ะ
ค่ะ ภาพที่ห้านะคะ ครูควรปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดีเพื่อให้ศิษย์ได้ปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะได้วาดภาพเกี่ยวกับคุณครูนะคะ ได้กวาดขยะแล้วก็เก็บขยะให้นักเรียนดู ซึ่งภาพนี้นะคะจะสอดคล้องให้ได้ให้นักเรียนนะคะ เห็นแบบอย่างที่ดีจากคุณครูนักเรียนก็จะได้ปฏิบัติตามค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่หกนะคะ ครูควรอบรมศิษย์ให้รอบรู้ในทุกๆด้าน ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะสำหรับรูปที่ดิฉันวาดนะคะ ก็คือครูพานักเรียนเข้าวัดค่ะ เพื่อไม่ให้ลืมวัฒนธรรมอันดีงามของไทยค่ะ
หัวข้อที่เจ็ดนะคะ ประเทศจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อมีทั้งคนเก่งและคนดีค่ะ รูปที่ดิฉันวาดแสดงถึงการที่คุณครูมอบทุนการศึกษาให้เด็กที่มีทั้งเรียนเก่งแล้วก็เป็นคนดีค่ะ
ค่ะรูปภาพที่แปดนะคะ ประเทศชาติจะพัฒนาได้พลเมืองควรมีประสิทธิภาพและคุณภาพค่ะ รูปที่รูปที่ดิฉันวาดคือ นักเรียนพาคนชราข้ามถนนค่ะ ภาพนี้สื่อได้ว่าประเทศชาติจะพัฒนาได้พลเมืองไม่ควรจะมีแค่ความเก่งกับ ควรจะมีความดีควบคู่ไปด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับรูปสุดท้ายรูปที่เก้านะคะ การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ ซึ่งดิฉันว่านะคะเป็นรูปนักศึกษาที่จบปริญญานะคะ ใส่ชุดครุยค่ะชุดบัณฑิตเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้กลุ่มหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ